สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ปากตลาดกลับมาแล้ว
เรื่องนี้ ต้องขยายทุกเรื่อง
ขยายนะฮะขยายทุกเรื่องมาที่เรื่องราวของพี่น้องชาวนาของเรากันหน่อยว่าจอยจะทิ้งกันไม่ได้เลยนะฮะเมื่อวานนี้วันที่ 15 เมษายนพี่น้องชาวนาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาก็ไปรวมตัวกันนะฮะเป็นการประชุมกันถึงแนวทางต่างๆว่าเขาจะได้เงินยังไงหรือว่าเงินทำไมยังไม่มาโดยเป็นการประชุมกันจากตัวแทนเกษตรกรจาก4ภาคของสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยโดยมีคุณยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ก็มาฟังด้วยนะฮะโดยมีการยื่นข้อเสนอผ่านคุณยันยง3ข้อคือ 1 ช่วยบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งหน่อยซึ่งมีเกษตรกรหลายพื้นที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาต้องการให้ภาครัฐหรือว่าส่วนราชการหาทางช่วยเหลือนะฮะและก็พบว่าตอนนี้ราคาของผลผลิตข้าวตอนนี้มันยังตกต่ำอยู่รวมถึงราคาของวัตถุดิบในการทำนาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรราคาน้ำมันราคาปุ๋ยมันขึ้นราคาหมดเลยอยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยช่วยควบคุมราคาตรงนี้หน่อยเพราะว่าชาวนาก็เงินจากการจำนำข้าวก็ยังไม่ได้ข้าวของในการประกอบการทำนาก็ขึ้นสูงจะเอาเงินจากไหนมาทำ
พี่ชาวนาพูดมีเหตุผลเพราะว่าตอนนี้ค่าครองชีพนะคะสูงพรวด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 
ใช่แล้วฮะ
ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวนาที่เดือดร้อนแต่คน มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเนี่ยเดือดร้อนหนักๆเลย ชาวนาตอนนี้บางที่ได้ค่าจำนำข้าวบางที่อาจจะต้องรอเพราะนั้น
รอก่อน
คนที่เดือดร้อนหนักๆก็คือคนที่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาทำนาคนที่ต้องมีรอบการผลิตอันใหม่เนี่ยนะลำบากมาก
ใช่เพราะมันเกิดรอบการผลิตใหม่ปุ๊บเนี่ยเงินเก็บไม่มีพอเงิน่เก็บไม่มีเงินจากโครงการรับจำนำข้าวยังไม่ได้วิธีที่ดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดคือไปกู้เงินมาทำ
ใช แล้วกู้มาเนี่ยมีดอก
ถูกต้อง
ดวงเนี่ยเขาหักกันไว้เลยนะ
5% 10% 20%ก็ว่ากันไป
ชักเลยเงินต้นสมมติยืม
อ๋อเขาชักเลยเหรอป้า
ชักเลยชักเลย
อุ้ยตายโหดร้ายมาก
บางที่เนี่ยนะชาวนานี่เล่าให้ฟังไม่มากู้เขาก็ไม่ได้ไม่งั้นไม่มีกิน
เออ
พอไปกู้มาตายแล้วลงนาไปแป๊บแป๊บเอาแล้งต้นข้าวเหี่ยวตายแห้งตายเขาก็เลยอยากให้เนี่ยทางการเนี่ยช่วยเขาหน่อยอยุธยาเป็นดินแดนที่เป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำจริงๆต้องอุดมสมบูรณ์นะ
เขาบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะเราได้ยินอย่างนั้นนะ
ถ้าอยุธยาแล้งเธอก็ไม่ต้องไปพูดถึงจังหวัดอื่นจ้ะ
จริงๆ จริงๆนะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะฮะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยคุณผู้ชมชาวบ้านคีรีวงศ์หมู่บ้านนี้หมู่บ้านรถ
หมู่บ้าน
มีโฮมสเตย์ด้วย
Eco Tourism
นะฮะชาวบ้านหมู่บ้านคีรีวงศ์ที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เขาประกอบอาชีพทำสวนสมรมที่มีชื่อเสียงเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวของประเทศไทยนะฮะนับร้อยรายกำลังเดือดร้อนจากปุ๋ย ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นปุ๋ยปลอม เนื่องจากว่ามันสิ่งเจือปนจำนวนมากเช่นก้อนหินเศษเหล็กอิฐทรายละเอียด เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีพวกกลุ่มเอกชนรายหนึ่งเขา
นี่ฉันจะบอกเลย พวกนี้นะ มันเป็นบริษัทขายตรง ขายในเคเบิลกับทีวีดาวเทียม ขายปุ๋ยโอ้ยโรยต้นไม้ปุ๋ย
ปุ๋ยดีปุ๋ยถูก
ลูกจะดกอะไรนะ
ใช่
ใบจะน้อย เก็บเกี่ยวได้เยอะลูกจะโต
ใช่ครับ
ชาวนาเป็นเอ้ยชาวสวนเป็นไงล่ะ
หลงเชื่อไงเขาก็ไปซื้อไงป้าจอเขาบอกว่าชาวบ้านก็ไปซื้อปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์จากบริษัทแห่งหนึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยนะฮะเขาบอกว่าเป็นตัวแทนนำเข้ามาจากจังหวัดนนทบุรี
เอ อ อืม
และนำมาขายที่หมู่บ้านนี้คือขับมาเลยรถกระบงกระบะขับมาตัดมาเสร็จปุ๊บแล้วเอามาพร้อมกับเด็กวัยรุ่นผู้หญิงหลายๆคนเพื่อมาเบี่ยงเบนความสนใจทีนี้ก็บอกว่าเฮ้ยปุ๋ยที่ผมเอามาขายเนี่ยเฮ้ยมันเป็นปุ๋ยคุณภาพดีนะมันมีหลายสูตรใช้ได้ดีกับยางพาราข้าวปาล์มน้ำมันเนี่ยแล้วเหลือไม่มากนะคุณมาซื้อได้เลยของดีซื้อไปเลยชาวบ้านก็หลงเชื่อก็ซื้อไปใช้กัน
อืม อืม เออ อืมอืม
โดยที่ไม่ได้จ่ายราคาแพงมากพอซื้อไปเสร็จปุ๊บก็ไปใช้พอใช้เสร็จปุ๊บผลประกอบการแล้วก็หวังว่าจะได้ผลดีเพราะตอนนี้ชาวบ้านกำลังปลูกสวนมังคุดอยู่แล้วมันกำลังติดดอกออกผลสวยงามแล้วก็หวังว่าซื้อมาโรยเสร็จปุ๊บผลมังคุดจะเจริญเติบโตแต่ปรากฏว่าภายในกระสอบปุ๋ยมีหินมีทราย
ค่ะ เอา
บางถุงมีหัวน็อต
เอา
หัวน็อตอ่ะป้า
เฮ้ย
อย่างนั้นเลยนะฮะ
นี่ คือข้างถุงเขียนปุ๋ยอินทรีย์
ใช่
แต่ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้
หินทรายหัวน็อตนะฮะชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ย
เอาแล้วตามตัวไม่เจอเหรอไอ้คนที่มาเอาขายให้เนี่ย
ไม่เจอที่ก็โทรไปที่ไอ้บริษัทที่เอามาขายโทรไปนะฮะก็ได้คำตอบว่าที่เป็นก้อนๆนั้นน่ะมันเป็นหัวปุ๋ย
เออ เฮ้ยโกหก
มันเป็นหัวปุ๋ยแต่ชาวบ้านไม่โง่จ้ะชาวบ้านเขาฉลาดชาวบ้านไม่เชื่อ
โกหก นี่ ปุ๋ยอินทรีย์สภาพไม่ได้เป็นแบบนี้นะ อินทรีย์ก็แปลว่าวัตถุที่มันย่อยสลายได้ที่มันมาจากธรรมชาติ
ใช่อันนี้มีเหล็กมีหัวน็อต
นี่อะไร ยังก็ปูนก่อสร้างไง
ใช่ชาวบ้านไม่เชื่อชาวบ้านบอกว่ายังไงผมก็ไม่เชื่อสุดท้ายตัวแทนบริษัทยินดีจะคืนเงินให้แต่ขอให้ผ่านช่วงของสงกรานต์ไปก่อน
เออ อ่ะ
โดยให้ชาวบ้านที่ซื้อปุ๋ยเนี่ยเก็บไปเสร็จเอาไว้แต่ว่าชาวบ้านบางรายไม่ยอมขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้บอกกับนักข่าวนะเลยทำให้ชาวบ้านที่บอกว่าจะขู่เรื่องนี้บอกกับนักข่าวชาวบ้านกลุ่มนี้เขาได้เงิน
เออ เออเออเออ
แต่ชาวบ้านกลุ่มที่
ยอมยอมอ่ะพวกยอมยอมอ่ะ
ใช่ ก็เลยได้เงินไปแต่ว่าตอนนี้ยังได้เงินไม่ครบนะฮะ
เออก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปูดขึ้นมาในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี
ใช่ครับ
หลอกกันเองอ่ะคนไทยหลอกกันเองนี่มันเจ็บใจนะ
อืม
แต่ว่าบ้านคีรีวงเนี่ยเป็นบ้านเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วทำผลไม้ทำมังคุดที่อร่อยมาก มี eco-tourism ก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ดีมาก ป้าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปซื้อปุ๋ยจากที่อื่น พวกนี้เขาทำปุ๋ยหมักเก่ง
ครับ
เขาสามารถที่จะทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วยตัวกันเองได้
อืม
กำลังงงว่าทำไมไปหลงเชื่อคนพวกนี้ เพราะฉะนั้นกระบวนการหลอกขายของเนี่ยนะ ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นเยอะเค้ก
ชาวบ้านต้องหนักแน่นนะฮะ
โดยเฉพาะพอมันออกทีวี
อืม
ไม่ได้ว่านะ แต่พี่น้องเคเบิลทีวีกับ satellite TV ที่ขายเวลาให้กับพวกบริษัทที่หลอกลวงพวกนี้นะ
ครับ
ต้องมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้ อย่ารอให้เขาไปหลอกชาวบ้านบางทีดูท่าดูทรงแล้วโอ้โหขายเวลาไม่กี่หมื่นนะแต่ไม่หลอกคนเสียหายเป็นแสนเป็นล้าน
แล้วการเอามาขายครั้งเนี้ยที่นครศรีธรรมราชครั้งนี้ว่าจอยไอคนตัวแทนเนี่ยได้เงินไปเป็นล้านนะกลับไปเป็นล้านบาทนะฮะ
นี่ไง ไม่ใช่ครั้งแรกเค้กพี่น้องอีสานก็เยอะแต่เขาไม่รู้จะไปบอกใคร
ครับ
พี่น้องคนใต้เขานักสู้ไงเขาก็ถ่ายรูปกันแล้วก็ช่วยกันบอกแต่พี่น้องอีสานโดนหนักกว่านี้จ้ะโดนหลอกแบบหมดที่นาเป็นแปลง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 เลยทั้งที่สคบเองก็ช้านะฉันก็พูดตรงๆ
ใช่ใช่ฮะ
สคบกฎหมายควบคุมบริษัทขายตรงที่ไร้ประสิทธิภาพเหล่านี้ก็ช้าและไอ้คนพวกนี้เนี่ยนะรู้เลยว่าปู่ย่าตายายเราคนในต่างจังหวัดมันหลอกง่ายไงก็ไปขอไปหลอกขาย
พวกนี้เลวเนาะ
เลว โอ้ย
ชั่วด้วยแหละ
จะพูดไง
อ่ะมาที่เรื่อง
ชื่อบริษัทอะไรพูดอีกทีดิ
เขาไม่ได้บอกบริษัทอะป้าเขาบอกนำเข้าจากจังหวัดนนทบุรีแค่นั้นแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้บอกเบอร์โทรไม่ได้บอกชื่อบริษัทให้กับเราทราบด้วยถ้าบอกปุ๊บเราจะอ่านปั๊บเลย
นี่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย รู้ไหมราคาเท่าไหร่กระสอบหนึ่งอ่ะ1,050 บาท ซื้ออะไรอ่ะ1,050 บาทคนต่างจังหวัดนะเขากินได้ตั้งหลายมื้อนะ
ใช่อย่าไปเล่นกับความรู้สึกของพวกเขาแบบนั้นนะฮะทำงานพวกเขาก็ทำมาก็จะหวัง
เออ หลวงไปไหนหมดคะหลวงอ่ะ
ได้ผลดีๆ
หน่วยงานหลวงอ่ะ
หลวงหยุดสงกรานต์หยุดสงกรานต์กัน
แหม
นะฮะมาที่เรื่องราวของพระตุ๊ดพระแต๋วกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชม
เฮ้ยตั้งแต่เปิดรายการมาไม่มีเรื่องดี
พระตุ๊ดพระแต๋วกันสักนิดนึงนะฮะทางด้านของเครือข่ายต่อต้านบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาได้รับเรื่องร้องเรียนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระสงฆ์มันมีการแสดงผ่านทาง Facebook นะฮะมีพระสงฆ์รูปที่ถูกร้องเรียนใช้ชื่อทาง Facebook ว่าหนูรักผัวเขาผัวเขาก็รักหนูนะฮะและเมื่อเข้าไปตรวจสอบใน Facebook ดังกล่าวก็เจอภาพที่น่าตกใจมันเป็นภาพของบุคคลแต่งกายโดยห่มจีวรคล้ายพระสงฆ์ส่วนกรอบรูปด้านล่างอีก2รูปเป็นรูปบุคคลที่มีหน้าตาคล้ายกับคนที่ห่มจีวรแต่เป็นแต่งกายเป็นผู้หญิงใส่วิกผมยาวใส่เสื้อเกาะอกเอวลอยสีดำกางเกงขาสั้นสีดำนะฮะพอตรวจสอบในข้อความที่มีการพูดคุยกันอยู่ทางหน้าของ
เอ้า
Facebook พบข้อความการพูดคุยของพระสงฆ์สามเณรที่ใช้ Facebook เป็นช่องทางในการสื่อสารกันด้วยและมีหนึ่งข้อความโพสต์ถึงพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งว่าห้องพระท่านพระเดชพระคุณห้องนี้แหละที่ทำให้ได้จมูกได้หน้าใหม่มาเพราะว่าสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน
เสื่อมว่ะ
อาจจะแบบว่าไปทำความสะอาดแล้วได้เก็บเงินได้ค่าทิปมา
เข้าใจคือก็จะมีเรื่องของพวกทำให้เสื่อมเสียวงการสงฆ์ผ้าเหลือง
อะไรประมาณนี้นะฮะ เสื่อมเนาะถ้ายังไม่พร้อมจะบวชก็ยังไม่ต้องบวช
ผ้าเหลือง ใช่
นะ
หลายคนคือเรารู้ว่าเกือบทุกวัดนะมีประเภทนี้อยู่นะมีอันนี้
มีไหม มีแถวบ้านก็มีหลวงพี่จารุณีภิกขุ
ความเป็นจริง ความเป็นจริงอะมีไหมมีแต่อย่าทำอะไรให้เสื่อมกว่านี้
ใช่ครับ
คือท่านเป็นเรื่องส่วนตัวท่านที่ท่านจะเป็นอะไรก็เป็นแต่เก็บให้อยู่นะ เพื่อความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ถูกต้องนะฮะ
อย่ามาทำลาย บวชแล้วมาทำลายศาสนาเนี่ยตกนรกไม่รู้กี่ขุม
บาปนะจ๊ะขณะเดียวกันใน Facebook เนี่ยใน Facebook ของน้องคนนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นพระภิกษุสามเณรเนี่ยเข้ามาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นกันแล้วก็มีการตั้งฉายาให้กับเจ้าของ Facebook ด้วยว่านาตาลีร้อยหน้าเพราะว่าอะไรเพราะมีการเปลี่ยนโฉมหน้าอยู่ตลอดเวลา
อืม
ล่าสุดเขาจะไปแจ้งความที่กองปราบนะฮะเพราะถือว่าดูหมิ่นพระพุทธศาสนาและเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ต่อต้านเพศที่3แต่ถ้าเกิดเข้ามาบวชเป็นพระแล้วก็ควรจะประพฤติตัวให้เหมาะสมด้วย
ก็นี่ไงที่ป้าบอกไงป้าทราบว่า
คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
คือเค้กป้าจอยทราบว่าหลายวัดนะพระที่น่าเลื่อมใสหลายท่านมีแบบนี้เป็นแบบนี้
มีฮะ
แต่ท่านน่าเลื่อมใสเพราะอะไรเวลาท่านอยู่ในเพศฆราวาสท่านสำรวมท่านมีวัดปฏิบัติที่สง่างามงดงามสมควรแก่การสักการะกราบไหว้แต่ เรื่องหลังท่านโอเคโลกสมัยมันเปลี่ยนเนาะ
ค่อยว่ากัน
อันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัว
ท่านต้องพักก่อนนะฮะพักเบรกไว้ก่อน
แต่ว่าพอมาเสื่อมแบบนี้ปั๊บ คือวงการศาสนานี่มันกำลังถูกท้าทายนะนี่มันยุคพระศรีอริยะเมตไตรแล้วนะกำลังถูกท้าทายไม่ว่าจะเป็นพวกโจรมารศาสนาที่บางทีไปทำคดีร้ายแรงมาแล้วหนีเข้าไปบวชกว่าจะรู้โอ้โหบางทีเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าอาวาสก็มี
ครับ เป็นเจ้าวาด
เนี่ยเป็นเล็กเป็นน้อยอย่างเงี้ยสามเณรเกย์สามเณรตุ๊ดก็เยอะแยะกำราบไม่หมดหรอกเชื่อเถอะ
อ่ะมันเสื่อ
มันเสื่อมไง
มนะป้ามาที่เรื่องราวของการค้นหา เครื่องบินของ Malaysia Airlines กันบ้างนะฮะ MS 370 ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วผ่านมาเดือนกว่าๆแล้ว
แบตหมดแล้วไอ้กล่องดำอ่ะ
ใช่นะฮะป้าจอยคือภารกิจของยานยนต์ใต้น้ำควบคุมตัวเองหรือว่า AUV ที่มันมีชื่อว่า Bluefin 21 นี่นะฮะของกองทัพเรือสหรัฐ
มันเป็นตัวเครื่องยนต์หุ่นยนต์อะไรเงี้ยเหรอ
เขาไปค้นหาเครื่องบินโดยสารลำนี้แหละ MS 370 แต่ว่าต้องประสบกับความล้มเหลวหลังจากต้องยุติการค้นหากลางคันเพราะว่ามันมีข้อจำกัดที่ลงไปได้ลึกเพียงแค่
อ้าว
4.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ
อุ้ย จริง
ตอนนี้ก็คือแล้วสุดท้ายโดยรวมตอนนี้คือ จึงหาไม่เจอเลยว่าเครื่องบินโดยสารเนี่ยอยู่ไหน
มันลึก นี่ไงไอ้ตัวเนี้ยมันก็หมุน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 ลงไป
มุดเลยได้แค่ 4.5 กิโล
Of up to 4,500
จริงๆแล้วมันต้องไปลึกกว่านั้น
ใช
meters, the
เนาะ
่
Bluefin
นี่ไงภาพ
ได้แค่นี้
scans the ocean floor using a multi-beam echo sounder, side-scan sonar,
กราฟิกก็ แสดงว่าที่ต้องการไปคือ 14 กิโลแต่ไปได้แค่ 4.5 กิโล
ก็ต้องล้มเหลวก็เอากลับมา
เพราะฉะนั้นมันก็ส่องได้นิดหน่อยเอง
ใช่ครับก็เนี่ยความคืบหน้าเหมือนจะไม่คืบหน้านะฮะแต่ก็ต้องมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเราก็เป็นห่วงผู้โดยสารทั้งหมด
สักวันเราต้องรู้ให้ได้นะ
239 คนรวมถึงลูกเรือต่างๆด้วยเราอยากจะให้เขามีชีวิตรอดกลับมาเรายังมีความหวังตราบใดที่เรายังไม่เจอชิ้นส่วนต่างๆนะฮะเอาใจช่วย
ใช่ใช่ใช่เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้เนาะ
อ่ะไปที่เกาหลีใต้กันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมเรื่องราวของคุณพ่อวัยรุ่นด้วยนะฮะอายุแค่22 ปีเขาเป็นคนที่ติดเกมอย่างหนักเราสองคนเล่นบ้างแต่ไม่ได้ติดนะฮะ
จริงเหรอฉันไม่เล่น
เอาเหรอเค้กก็เล่นบ้างนะเวลาว่างๆนะฮะอ่ะกรณีล่าสุดเป็นกรณีของคุณพ่อ22
ฉันเล่นไม่เป็น
ปี ลงมือฆ่าลูกชายของตัวเองวัย2
เฮ้ย
ขวบ 4 เดือนด้วย
ติดเกมเนี่ยนะ
ใช่แล้วคือข่าวมาตอนแรกประมาณว่า เขาติดเกมมากๆจนไม่ได้กลับไปบ้านไปดูแลลูกลูกอดข้าวตายนี่ข่าวมาตอนแรกแต่ว่าล่าสุดตำรวจมีการสืบสวนสอบสวนแล้วคือเขาฆ่าลูกด้วยมือเขาเอง
เออ เออ จ้า มันดีที่คดีนี้เกิดเกาหลีใต้ถึงได้รู้ความจริงว่าพ่อฆ่าลูกถ้าเป็นเมืองไทยเหรอพ่อติดเกมลูกตายจบ
ใช่ จบแล้ว จบปิดคดีนะฮะนายคนนี้ได้รับการเปิดเผยแค่นามสกุลนะฮะชื่อว่านายชองนะฮะหลังจากที่ตำรวจไปพบศพเด็กเน่าเปื่อยอยู่ในถุงขยะใกล้กับอพาร์ตเมนต์ที่เขาพักอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งที่เกาหลีใต้เบื้องต้น้ผู้ชายคนนี้สารภาพว่าลูกชายเขาตายเนี่ยเพราะว่าอดอาหารจากนั้นเขาเลยนำศพไปทิ้งใกล้กับที่ทิ้งขยะอธิบายอย่างนี้เขาอาจจะบอกข้อหาคดีจะได้เบาๆลงแต่สุดท้าย
โอ
เขาเรียกเค้นมากๆเค้นมากๆเข้าก็รับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลูกชายเองบอกว่าตัวเขากำลังจะไปเล่นเกมที่ร้านอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่งหลังจากที่ป้อนข้าวลูกแล้วแล้วพาลูกเข้านอนแต่ลูกชายไม่ยอมนอนจึงโมโหก็เลยชก
อืมอืม อืม
เข้าที่ท้องเด็กแล้วก็ตามตัว3ครั้ง
นี่
ก่อนใช้มือกดจมูกแล้วก็ปากจนเด็ก
เขา 2 ขวบ 4 เดือนเองนะ
ใช่ต่อยท้องต่อยตามตัวใช้มือกดจมูกแล้วก็ปากจนเด็กขาดอากาศหายใจ
อ๋อนี่ไงหลักฐานคือภาพกล้องวงจรปิด
ถือถุงดำๆ
ที่อยู่ในลิฟต์
ใช
ตำรว่จก็เลยเอ๊ะไง
ใช่ฮะแต่พอฆ่าเสร็จเด็กตายเสร็จเขาก็เอาผ้าห่มเนี่ยไปห่มศพป้ากลัวความผิดใช่ไหมก็ทิ้งไว้ที่ระเบียงที่เขานอนเนี่ย24 วันประมาณ3 อาทิตย์
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเมืองที่เกิดเหตุเนี่ยนะมันอยู่ทางตอนเหนือจังหวัดคยองซังเหนือใกล้ๆกับเมืองแทกูเราเคยไปหิมะหนาวเลยตอนนี้ก็คงจะประมาณ10
ครับ
องศา อยู่มาได้เป็นเดือนไม่เหม็น
ถ้า 3 อาทิตย์ที่ถามว่าเมียไปไหนแม่ของเด็กไปไหนนะฮะด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจในเรื่องของฐานะของครอบครัวนี้นะฮะทางเมียกับสามีเนี่ยก็แยกกันอยู่แต่ว่าไม่ได้เลิกกันนะแยกกันอยู่เมียก็ไปทำงานที่โรงงานใกล้กับเมืองแทกูแล้วก็เริ่มพักที่หอพักคนงานปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ปล่อยให้ผัวเนี่ยเป็นคนว่างงานก็เลี้ยงลูกไปแต่นายชองเนี่ยกลับใช้เวลาที่ว่างงานเนี่ยไปเล่นเกม
โอ้โห เออ แยกกันอยู่ เออ เอา ไอ ผู้ชายคนนี้มันเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์เลย
ไปเล่นเกมนะฮะ 2-3 วันก็ค่อยกลับมาบ้านเพื่อป้อนข้าวลูก
เฮ้ยมันอายุ2 ขวบ 4 เดือน
ถูกต้องนะฮะพอเมียกลับมาเยี่ยมลูก
ตายแล้ว เด็กเด็กรุ่นนี้มันต้องกินอาหารทุก3 ชั่วโมงนะ
ต้องกินนมอยู่ไหม
มันต้องหยอดเข้าไปทุก3 ชั่วโมงเด็กๆอ่ะ
นั่น นี่อันนี้พ่อบ้านนี้เรียก 2-3 วันค่อยมาหยอดทีหนึ่ง
เวน
นะฮะพอเมียกลับมาบ้านมาเยี่ยมลูกถามหาลูกนายชองก็อ้างว่าอ๋อส่งลูกไปที่เนอร์เซอรี่ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก
โกหกโกหก
ต่อมาถามหาลูกอีกก็บอกว่าอ๋อเด็กมันออกไปเล่นนอกบ้าน
เออ อ้าวมันจะไปไหนแล้วตัวมันก็แค่นั้น
เด็กไปเล่นนอกบ้านแต่ตำรวจสืบสวนมากเข้าก็ยอมเปิดปากรับสารภาพว่าผมเนี่ยฆ่าลูกเองเพราะว่าผมจะออกไปเล่นเกมแล้วมันไม่ยอมนอน
ตาคนนี้เนี่ยนะเขาไม่มีชื่อมาเนี่ยนะเขาก็ปกปิด
มีประวัติด้วยป้า
เขาก็ปกปิดเขาก็บอกว่าคงไม่เป็นคนนิสัยไม่ดีตั้งแต่เล็กแต่น้อยอ่ะ
ครับ
เพราะว่าทั้งเป็นคนขี้ขโมยขี้คุกขี้ตารางต้องหยุดเรียนม.ปลายกลางคันอ่ะ
แล้วก็ไปทำงานที่ร้านอินเทอร์เน็ตนะฮะที่ผ่านมาเงินที่หามาได้ทั้งหมดนี้นะฮะก็ไปหมดกับเกมออนไลน์
แล้วก็การมีลูกก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้มีความรับผิดชอบเลยมันไม่เหมือนการมีเมียของคุณอ้ำอ่ะอ้ำบอกมีเมียแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้น
แล้วก็ ไม่ได้ทำให้ดีขึ้น อ้ำอธิชาติที่แต่งงานคุณนัทเมเรียไปเมื่อ
น่ารัก
วานนี้ใช่ไหม
โอ้ ไอ้นี่คือมีลูกมีเมียไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น
นะฮะ คุณแบงค์พัชรปัญญายงอ่ะที่เมื่อก่อนเขาสูบบุหรี่เขาอะไรเงี้ยพอแต่งงานกับนิน่าปุ๊บเขาเลิกสูบบุหรี่แล้วเพื่อลูกเพื่อเมีย
นี่ไง การมีครอบครัวต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่คนนี้ไม่เคยมีสำนึกของความเป็นพ่อเลยอ่ะ
ก่อนหน้านี้นี่ไม่ใช่คดีแรกที่เกาหลีใต้นะฮะก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วมันมีคดีช็อกคนทั้งโลกเมื่อคุณพ่อแม่คู่หนึ่งปล่อยให้ลูกน้อยวัย3เดือนอดอาหารจนตายเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไปเล่นเกมเลี้ยงเด็กเสมือนจริง ไปเลี้ยงลูกในเกมออนไลน์สนุกเพลิน
แต่ลูกตัวเองตาย
3เดือนปล่อยให้ตาย
เฮ้ยตาย
นะฮะอีกคดีหนึ่งเมื่อ2ปีที่ผ่านมาผู้หญิงคนหนึ่งไปคลอดลูกในห้องน้ำที่ร้านอินเทอร์เน็ตเพราะตัวเองนี่นะฮะ ฝังตัวเล่นเกมหลายวันแล้วก็ทิ้งเด็กเนี่ยในร้านนั้น
คือคลอดมันคาร้านเลย
เพราะว่าฉันเล่นเกมอยู่ฉัน continue ฉันต่อเนื่องอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเค้กป้าไม่เข้าใจอาการเสพติดเกมจริงๆว่าเราหนึ่งเราไม่เล่น
เราไม่เล่นเราคือเราเล่นแบบนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้ติดขนาดนั้นน่ะ แต่มีนะป้าจอยในเมืองไทยก็มีคนติดเกมอ่ะ
นี่ แต่เข้าใจ คนเรามันถลำลึกอะนะก็ไม่งั้นก่อนหน้านี้เมืองไทยไงที่เด็กคนนั้นมันเล่นเกมจนตายอ่ะเพราะไม่ยอมกินอาหาร
ใช่
คือติดพันมากอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยแล้วบางทีไม่กิน24 ชั่วโมง
สารอาหารหมดตัวตาย
แล้วไปเจอเกมที่มันแบบว่าไซส์มากๆอ่ะตื่นเต้นมากๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่หัวใจมันทำงานไม่ทัน
น็อกช็อก ใช่แล้วนะอ่ะข้ามไปที่ประเทศพม่ากันหน่อยนะคุณผู้ชมเมียนมาของเรานี่เองเกิดเหตุระทึกขวัญที่สนามบินในนครย่างกุ้งของพม่านะเมื่อเช้าของวันจันทร์ที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุเครื่องบินโดยสาร Airbus A320 ของสายการบิน Golden Myanmar Airlines
เธอต้องโปรยอย่างนี้ป้าจอยเชื่อไหมจ๊ะว่าเครื่องบินมันจะชนกัน <laughs> ฉันก็จะคิดว่าในฟ้า
ปล่อยว่า ชนกับเครื่องบิน นะฮะ มันชนกันได้ไง
บนฟ้าฉันก็คิดอย่างนั้นแน่เลย
ที่ผ่านมาในอดีตที่เราเกิดมาเราเคยได้ยินไหม
เครื่องบินชนกันในฟ้าบนฟ้ามี
นะแต่ว่านี่เกิดบนบกนะฮะที่สนามบินของนครย่างกุ้งที่เมียนมานี่แหละเป็นเครื่องบิน
ที่สนามบิน
Airbus A320 สายการบิน Golden Myanmar Airlines ชนกับเครื่องบินโดยสาร Airbus A319 ของสายการบิน Myanmar Airlines International แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมด
จมูกลำหนึ่งมันจิ้มกลางเครื่องของอีกลำห่นึ่ง
ใช แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
คือมันคงเหมือนเราจะถอยรถเข้ารถถอยรถออกเนี่ยเค้ก
มันมาได้ไงปะ มันไม่ได้ลำเล็กนะ
ตอ นแท็กซี่ไงตอนขับเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ไอ้นั่นมันแท็กซี่ไงมันรถสี่ล้อ
ไม่ใช่เขาเรียกแท็กซี่เวลาจะเอาเครื่องบินเข้าซองอ่ะเขาเรียกการแท็กซี่เวลามันจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาอะไรเงี้ยนะมันคงกะผิด
อ๋อ ลำเริ่มเทิมถ้าเรานั่งอยู่ในเครื่องเราคงตกใจเนาะเคยไปเหมือนกันสนามบินนครย่างกุ้ง
ที่ ใช่ อุ้ยใหญ่นะไอ้เนี่ยไอ้จมูกอ่ะจ้วงเข้าไปในตัว
แล้วอีคนที่นั่งอยู่ริมเนี้ยทำไงอะป้าถ้าเกิดมีคนขึ้นไปแล้วอะ
เขาไม่ได้แจ้งค่ะ
ไม่มีคนบาดเจ็บเนี่ยตามข่าว
เขาไม่ได้แจ้งว่ามีลูก
มีแต่ไม่มีคนนั่งใช่ไหม
เขาไม่ได้แจ้งว่ามีผู้โดยสารหรือเปล่าแต่หลายคนก็คาดการณ์กันว่าคงจะเป็นช่วงที่จะเอาเตรียมไปจ่อรอที่งวงรอผู้โดยสารเข้ามาอะไรอย่างนี้นะนี่ก็เป็นสายการบินเมียนมาแอร์เวย์สอินเตอร์เนชั่นแนล
A320 กับ A319 วันนี้หวยออกจ้าก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้
อ้าว ไม่ใช่รถที่ไปเชียงใหม่เหรอ ฮะ
เชียงใหม่มี
รถโฟล์กสีดำที่ไปเชียงใหม่อะ
หรอเขานั่ง
เลขเบิ้ลนะจ๊ะดูหรือยัง
โอ้ยยังไม่เห็น
เอ้ยฉันเห็นแล้วแล้วถ้าออกอีกเนี่ยนะ
ฉันจะเผากองสลาก
<laughs> ฉันเห็นแล้ว
อ่ะมาที่โอ้โหวันนี้ข่าวต่างประเทศเยอะนะฮะมาที่ประเทศอินเดียกันหน่อยคุณผู้ชม
อ่ะอันนี้ฉันจะฟังเธอ
อันนี้ชอบมากนะฮะศาลฎีกาอินเดียศาลฎีกาอินเดียเขามีคำพิพากษามาแล้วบอกว่ากลุ่มคนข้ามเพศจะได้รับการยอมรับในฐานะบุคคลเพศที่3และก็จะได้รับการปฏิบัติในฐานะกลุ่มคนด้อยโอกาสทางสังคมและการศึกษาในอินเดียด้วยนะฮะหรือว่า
<laughs> ฉันจะนั่งฟังเธอ นี่เป็นชัยชนะของผู้หญิง
ข้ามเพศ
ข้ามเพศของอินเดียเพราะว่าอินเดียเคสระบบสังคมเขามีวรรณะ แล้วถ้ามีการเบี่ยงเบนทางเพศเนี่ยถือว่าเป็นจันทานเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
เป็นจันทานเลย
พูดภาษาแบบชาวบ้านกับตี
เป็น
ต่ำต้อยด้อยค่ามาก
ถูกรังเกียจเลย
ต่ำต้อยด้อยค่ามากห้ามกินข้าวร่วมกันห้ามเดิน่เฉียดห้ามเดินใกล้แต่ว่าล่าสุดศาลพิพากษาแล้วบอกว่ากลุ่มคนพวกนี้จะได้รับการยอมรับในสังคมนะฮะรวมถึงจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วก็อื่นๆจากทางภาครัฐด้วยคือศาลบอกว่าการไม่มีกฎหมายรับรองกลุ่มคนข้ามเพศไม่ควรถูกใช้เป็นข้ออ้างกีดกันคนกลุ่มนี้ทำให้พวกเขาขาดโอกาสที่เท่าเทียมคนอื่นในด้านการศึกษาและก็การจ้างงานพวกเขาเป็นพลเมืองของประเทศนี้พวกเขาจึงมีสิทธิ์ที่ได้รับการศึกษาสิทธิและสวัสดิการอื่นๆเช่นเดียวกับบุคคลธรรมดาชายจริงและก็หญิงแท้
ใช อืม ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดแล้วนะการจะถูกปฏิบัติถ้าเหมือนในอดีตเนี่ยถูกทำร้ายถูกรังแกเนี่ยตอนนี้คุณตำรวจก็รับเป็นการดูแลที่พิเศษขึ้น
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนกว่าที่เขาจะได้มานะเขาเคลื่อนไหวกันแบบว่า
โอ้โหยิ่งยวด
เขาเสียน้ำตาไปเยอะเอางี้แล้วกัน
คนที่เคลื่อนไหวบอกว่าเขาพอฟังคำตัดสินของศาลในครั้งนี้เขาถือว่าเขาเป็นครั้งแรกที่เขาพูดว่าเขาดีใจมากที่เขาเกิดมาเป็นคนอินเดียนะฮะเขาบอกว่าหลังจากนี้นะฮะภาครัฐจะต้องจัดหาสวัสดิการให้กับคนกลุ่มคนประเภทที่3นี้นะฮะแล้วก็รณรงค์ให้ความรู้แก่สังคมเพื่อให้ยุติการตีตราทางสังคมในแง่ลบกับคนกลุ่มนี้ตลอดจนจะต้องสร้างห้องน้ำสาธารณะและก็ห้องตรวจทางการแพทย์สำหรับพวกเขาโดยเฉพาะด้วย
อืม ใช่ใช่ ใช่ เยี่ยมมากเลยเพราะว่าที่อินเดียอย่างที่บอกอ่ะเขาแยกแบบสิทธิเสรีภาพวรรณะของเขานี่โอ้โหสูงส่งมากอ่ะเค้ก
อืม
ตายแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะไปนู่นเลยไปอยู่หลังนู่นเลยนะสมมุติต่อแถวกันอยู่ดีๆนะ
อืม
ถ้ามาแบบนี้แต่งตัวหญิงมาเลยนะถูกรังเกียจอะ
เขาพูดแบบเหยียดหยามใช่
ถูกรังเกียจแล้วแบบไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะ
เป็นเราที่ผูกคอตายแล้ว
แต่เนี่ยคือชัยชนะของพวกนางแล้วต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงของโลกประชากรโลกในเรื่องของเพศที่3เพศที่ไม่ใช่หญิงและชายต้องบอกอย่างนี้ตอนนี้มันมี4 5 6 7 8อีกเยอะเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
ต้องให้พื้นที่เขาเพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ถูก
คนดังๆหลายคนเห็นไหมที่เขารักกันเองใช่ไหมแล้วระบุเพศไม่ได้ว่าตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามเคลื่อนไหวอันนี้ก็เป็นสิทธิความเท่าเทียมของมนุษย์
อืม ใช่ครับ เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่า
ไม่เห็นสีลมเหรอ ถนนพิเศษเพื่อเขาเลยเห็นไหม
ชนีไทยไร้ที่ยืนสโลแกนนี้ต้องมา
เป็นถนนพิเศษที่เราไปส่งเพื่อนแต่เราไม่ไปเล่นด้วยเพราะว่าไม่มีใครสาดเราเลย
จริง มันเป็นที่ของเขา
<laughs> ไม่มีใครสาดน้ำเรา
ตัวเปียกกลับบ้านนะคือรถไฟฟ้าก็ไม่ต้องเช็ดที่นั่งนะเพราะว่าตัวไม่มีน้ำ
แห้งเลยนะผู้หญิงไปเนี่ยตัวแห้ง
<laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมแต่ว่าเรายังไม่หายไปไหนนะฮะส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกับเราได้พิมพ์พีตัวใหญ่เป็นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4240333 อีกสักครู่กลับมาติดตามกันต่อฮะ
ฮะ 4240333
เดี๋ยวค่อยโมทีละอย่างเค้ก